ความเห็นของผู้ปฏิบัติธรรม ที่ยังมีความเห็นไม่ค่อยตรงอยู่อย่าง คือมักจะเอา ให้มันเที่ยง เช่นว่า ไม่ให้ทุกข์มันเกิดหรือมันเกิดแล้ว ที่ละขึ้นแล้ว มันดับ มันดับแล้วก็ไม่ให้มันเกิดอีกมันความเห็นผิดเท่านั้น หรือจิตที่คิดวุ่นวาย อยากจะบังคับให้มันหยุด ว่าไม่ให้มันคิด อันนี้เราทำวิปัสสนาละ มันก็หยุดมันก็ดับไปขณะหนึ่ง แต่มันเกิดอีก ตอนนี้อยากว่าไม่ให้มันมี ไม่เกิดอันนี้ก็ความเห็นผิด มีหลายอย่าง <coughs> แล้วก็ต้องการจะ เวลานั่งสมาธิก็ต้องการจะให้ ได้อย่างใจ เกิดขึ้นพอนั่งถึงก็จิตมันตั้งได้ อย่างนี้ ทั้งๆที่ว่าเป็นผู้ที่นั่งมานานแล้วก็ตาม ก็มีความคิดเช่นนี้ ความมีความคิดเช่นนั้นก็เป็นความเห็นที่ผิด เราลืมใจลักษณะ หรือสามัญลักษณะสามทุกขังอนิจจังอนัตตา สังขารนี่ มันเป็นทุกข์ แล้วมันไม่เที่ยง เพราะว่าไม่ใช่ตัวตนของเราที่จะบังคับมัน แต่ที่เรา บังคับจิตให้มันหยุดให้มันสงบนิ่งด้วยอุบายที่พระพุทธเจ้าคิดว่า อุบายคือกรรมฐานทั้งหลายหรือกสิณทั้งหลายเป็นอุบาย ให้จิตไปยึดกรรมฐานเสีย หรือให้ตามันติด เพ่งดวงกสิณเสีย หรือ ให้จิตมันท่องกัมมัฏฐานเสีย หรือให้มันทำงานอย่างหนึ่งอย่างใด อย่างเดียว อย่าทำสองอย่างพร้อมกัน เมื่อจิต มันไปยึดอันหนึ่งอันใด ได้เช่นเป็นกสิณ ก็ไปยึดอยู่ที่ดวงกสิณ ถ้าบริกรรมก็จิต ท่อง ภาวนาตัวกัมมัฏฐานอยู่ จิตมันก็ทำได้ หรือ <coughs> จิตที่ คืออย่างตัวกัมมัฏฐานนี่ ก็คือว่า เป็นอุบาย ให้จิตตั้งมั่น เป็นเพียงอุบาย ให้ผู้ที่ชำนิชำนาญ มันนึกจะเข้า ถ้ามันเข้าไปได้ จิตไม่กวัดแกว่ง จิตไม่มีอารมณ์อื่น ถึงแม้ไม่ท่อง ตัวกัมมัฏฐานมันก็เข้าได้ หรือกสิณผู้ที่ชำนาญแล้ว เห็นเพ่งกสิณไฟอยู่ เมื่อชำนาญแล้วก็นึกถึงดวงกสิณ มันก็เกิดขึ้นมาได้ ไว อย่างนี้เรียกว่าชำนาญแล้ว พอไม่จำเป็นต้องไปเพ่งมัน เพราะว่าหากฝึกการเพ่งอยู่ทุกวัน <coughs> พระพุทธเจ้าจึงได้คิด กัมมัฏฐานขึ้นต่างๆจึงเป็นอุบาย ให้จิตตั้งมั่น กัมมัฏฐานก็คือว่าการงานที่ให้จิตมันทำ หรือเรียกว่าการงานของจิต คือจิตต้องทำงานคือท่องกัมมัฏฐานหรือเพ่งกสิณ มันเป็นการงานแล้ว เมื่อจิตต้องเพ่งอยู่สิ่งหนึ่งสิ่งใด หรือต้องท่องสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่ มันก็ไปเที่ยวไม่ได้ อารมณ์อื่นจะขึ้นมานึกมาคิดเรื่องต่างๆขึ้นมาไม่ได้ เพราะอารมณ์ของกัมมัฏฐาน หรืออารมณ์ของกสิณที่เพ่งอยู่ เพราะกสิณที่เพ่งก็ต้องบริกรรมหรือภาวนาเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเพ่งไปแล้วก็นั่งเพ่งเฉยๆโดยไม่ว่าอะไรไม่ได้ ยังต้องว่าเตโชเตโช ถ้าเพ่งลมก็ต้องว่าวาโยวาโย เพ่งน้ำก็เรียกอาโปอาโป เพ่งดินก็เรียก ปัตวีปัตวีหรือปัตภี ต้องท่องอยู่บริกรรม ถ้าตาก็เพ่งอยู่ เมื่อ จิตมีอารมณ์เดียว คืออารมณ์ที่เพ่งและถ้าจิต นึกอยู่สิ่งที่เพ่ง มันก็ติดกสิณก็ติดที่ในตา การที่กสิณติดอยู่ในดวงตาตามรูปเดิม เช่นเพ่งดวงไฟเห็นดวงไฟอยู่ เมื่อหลับตาก็เห็นดวงไฟเดิมที่เพ่งอยู่ จะขยายโตหรืออะไรอย่างนั้น มันเป็นปฏิภาค เมื่อเพ่งติดอยู่ แล้วก็ต่อไปมาเปลี่ยนรูป ให้สีที่เป็นสีไฟเป็นดวงไฟ กลายเป็นวงสีดำมีรัศมีข้างๆอันนั้น เรียกว่าเป็นปฏิภาค อันเดิมนั้นเรียกว่าอกขา นิมิต อันที่เปลี่ยนรูปไป อีกหลายๆดวงหลายๆวง นั่นเรียกว่าปฏิภาคนิมิต ก็เข้าไปฌานสองได้เลย อุบายก็เพื่อให้เกิดฌานทั้งสิ้น พระฌานนี่เป็นหลักของสมาธิในพระพุทธศาสนา ถ้าใครนั่งสมาธิโดยไม่รู้จักฌานแต่พูดแต่เรื่องฌาน ก็รู้อย่างผิดๆหนึ่งรู้อย่างนั้น เคยพบมามากว่าพูดสมถะสมถะ แต่พอไปพูดถึง พูดสมถะแล้วไปออกสมาธิไม่ออกฌานทันที ก็ออก อุปจารสมาธิขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ ออกหมด แต่พูดฌาน1 2 3 4ไม่มี แล้วก็ยังไม่เคยพบที่ว่า ใครอธิบายฌานทั้งสี่นั้น ไว้ละเอียด ว่าฌานที่หนึ่งลักษณะอย่างไร ฌานที่สองลักษณะอย่างไร ฌานที่สามลักษณะอย่างไร ฌานที่สี่ลักษณะอย่างไร นี่ ไม่มี สักแต่พูดว่าวิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตาอุเบกขา ว่าอย่างนั้น วิตกวิจารก็คือฌานหนึ่ง ปิติก็คือฌานสอง สุขคือฌานสาม เอกัคคตาอุเบกขาคือฌานสี่ก็ว่าเท่านั้น แต่ลักษณะของมันนะ เป็นฌานสี่ลักษณะอย่างไรไม่ว่า ลักษณะก็หมายความถึงว่า ความรู้สึกของกายของจิตเรารู้สึกอย่างไร อาจารย์ที่หนึ่งความรู้สึกของจิตรู้สึกอย่างไร มันรู้สึกว่า เมื่อมีฌานหนึ่งก็คือ จิตของเรานั้น ความนึกคิดมีน้อย ปรุงแต่งสังขารปรุงแต่งมีน้อย เป็นว่าต้องเกสาโลมานาขาทันตาตาโต บางทีก็ขาดหยุดบ้าง สติไม่ขาดสติมันขาด พอนึกได้ระลึกได้ขึ้นมา ก็ต้องต่อเกสาโลมาได้อีก การต้องเกสาโลมานาขาทันตาตาโต ตาโตทันตานาขาโลมาเกสา เฉพาะห้าตัวนี้ ให้ต้องกลับไปกลับมา ความจริงก็ย่อมาจากอาการ32คือในร่างกายของมนุษย์เราทุกคน มีลักษณะอาการทั้งหมด32อย่าง ที่มันมีอยู่ในตัวทั้งหมด แต่ว่าก็ย่อเอาเพียงห้า เรียกว่ากัมมัฏฐานห้า หรือสัจจกัมมัฏฐานหรือปัญจกัมมัฏฐาน ก็เป็นอุบายให้จิตตั้งมั่น อันนี้ที่ก็ ที่ นำมาสอน กัมมัฏฐานนี้อันเดียว ซึ่งในพระไตรปิฎกเขามักพูดว่า แล้วแต่ใครจะมี จริตอย่างไร ถ้าคนมีจริตทางโทสะจริต ก็ใช้ให้ใช้พรหมวิหารมาภาวนา นี่เป็นต้น หรือทางราคะจริตให้เป็นอสุภกัมมัฏฐาน อสุภกรรมฐาน ก็คือว่า ภาวนาว่าตายตายมรณสติเนี่ยอสุภกรรมฐาน นั่นเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเรา เข้าใจ เรื่องความสำคัญของกรรมฐานหน้า ก็ต้องเข้าใจตรงที่ว่า กรรมฐานทั้ง40อย่าง ทำไมพระหรือเณรที่บวชในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าจึงไม่ทรงอนุญาตไว้หลายๆอย่าง เช่นอนุญาตว่า ให้อุปัชฌาย์อบรมกรรมฐานแก่นาคที่จะบวชเป็นเณรก่อน โดยกรรมฐานหน้า ทำไมไม่เอากรรมฐานอื่น มาบอกให้ ต้องให้เกสาโลมาทุกคน จึงจะบวชให้ ทำไมถึงไม่เอาพุทโธมาให้บ้าง เอาเตโชวายโยมาให้บ้าง ก็สำคัญเหมือนกันนี่ สำหรับอาจารย์มีความเห็นมีความเข้าใจตั้งแต่วันแรก เข้าใจว่ากรรมฐานหน้านี้ เป็นสิ่งสำคัญ เพราะเหตุว่าพระเณรที่บวช อุปัชฌาย์ต้องมอบกรรมฐานหน้าให้ทั้งสิ้น ไม่ได้มอบกรรมฐานอื่น แล้วเราผู้บวชเข้ามา ก็ว่ากรรมฐานตามอุปัชฌาย์สอนเกสาโลมา ทั้งห้าตัว แล้วก็ว่าให้ปฏิโลม ที่ว่าไปนั้นเรียกว่าอนุโลม ว่าถอยหลังนั้นเรียกว่าปฏิโลม แล้วก็อบรมเรื่องให้ พิจารณาผมเป็นยังไง ขนเป็นยังไงเล็บเป็นยังไงควันเป็นยังไง หนังเป็นยังไง ให้เห็นว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นของสกปรกเป็นของเน่าเปื่อยเป็นของต้องแตกทำลายไปทั้งสิ้น คืออะไรนั่งคิดเลยนั่นแบบวิปัสสนา เขาอบรมมาอย่างนั้น หรือ ถ้าก็ให้เราทำความเห็นให้ตามความเป็นจริงของมัน อันนี้ ฉะนั้นผู้ปฏิบัติเมื่อพบเวทนา ทุกข์หนักๆอย่าไปคิดให้มันดับ เราละ อยู่ เมื่อละอยู่มันยังไม่ยอมดับก็อย่าโกรธ อย่าไม่พอใจ ให้นึกถึงใจลักษณะหรือสามัญลักษณะ ที่ว่า ไม่เที่ยง ไอ้เวทนาที่มันเกิดขึ้นนั้นก็ไม่ใช่มันเที่ยง ถ้าเราทนไป ต้องใช้ขันติบารมีมาใช้อดทนต่อความกากกรรม คือการเจ็บการปวดการเมื่อย สักระยะหนึ่งให้เต็มที่ ไอ้ที่เจ็บปวดนั้นมันดับวิ่งดับสิ้น พอที่ทุกขเวทนาดับสิ้นสุขเวทนาก็เกิดขึ้นทันที รู้สึกมีความสบายจิตโปร่งจิตโล่ง แจ้งสว่าง คราวนี้ก็ชอบอีกนะ ตกลงว่าเราหนีทุกข์ มาพบสุข เราพ้นจากทุกข์ที่มันเจ็บมาปวดมาพบสุข ตอนที่พบนั้นที่มันดับไปนั้นเรียกว่านิโรธ ตอนพบสุขเราไปพอใจ ก็พอดีกัน เราพอใจในรูปกายของเราที่มีความสุข ก็เรียกว่า ราคะ ชอบไปความสุขความสบาย ที่กระทบกายเรา เป็นราคะ แต่ถ้าเรารู้เท่า วางจิตเป็นกลาง คือเฉยๆมันก็ไม่เป็นราคะ นี่หลบหลีกให้พ้นตรงนี้ โดยมาก คนที่ต่อสู้กับเวทนาไม่พ้น ก็ถอยออกแค่นั้น ทุกขเวทนา เมื่อถอยจากทุกขเวทนาออกแล้ว วันหลังเรานั่งอีก มันก็เจออีกแล้วทุกข์ พอทุกข์เราก็ถอยอีกไม่เอาอีก มันก็อยู่แค่นั้น ขึ้นไปไม่ได้ ดังนั้น ทุกข์ให้สู้ สุขให้ถอยได้ เพราะสุขแล้วมันหลอกเรา ที่เราพอใจนั่นมันมองไม่รู้ตัวเราเองอะมองไม่รู้ว่าเราพอใจ คิดไม่ถึง อันนี้ นั่นแหละ ไม่ติดทุกเวทนาแต่ติดสุขเวทนา ทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไปติดอีก แต่ไปชอบไปสิ่งที่ไม่สุขก็ไม่มีทุกข์ก็ไม่มี หรือไม่สุขไม่ทุกข์ ก็เวทนา เมื่อติดอยู่เวทนาใดก็ไปไม่ได้ เพราะเวทนานี่มันเกี่ยวกับตัณหา ไอ้สุขเวทนาเกี่ยวกับกามตัณหา ไอ้ทุกขเวทนาเกี่ยวกับวิภวตัณหา มันเกี่ยวโยงกัน การเราทำความเห็นอันนี้ให้ดี ผู้ปฏิบัติต้องเป็นนักต่อสู้ ไม่ใช่เป็นนักพ่ายแพ้ การต่อสู้ <coughs> กับศึกภายนอก ด้วยศาสตราอาวุธต่างๆมันชนะได้แพ้ได้เหมือนกัน ในการต่อสู้กับกิเลส แพ้ไม่ได้ ต้องเอาชนะอย่างเดียว แพ้ก็ไม่ต้องไปพระนิพพาน นี่ผิดกันกาโลกการรบศึกของโลก ถ้ากำลังน้อยก็ต้องถอย กำลังมากก็บุกเข้าไป เพื่อเอาชัยชนะ แต่การปฏิบัติธรรม ยิ่งทุกข์เท่าไหร่ยิ่งต้องสู้เท่านั้น ถ้าสุขก็ถอยได้ออกได้ เราไม่ติดสุข เราต้องนึกว่า ตอนสุดท้ายที่พระพุทธเจ้า จะตรัสรู้ได้ที่พระองค์ต้องต่อสู้ผจญกับมาร จนสร้างเป็นรูปขึ้นมาเป็นปกคลาธิสถาน มีรูปยักษ์ พันมือมา รบมา ทำลายบัลลังก์ที่พระองค์นั่ง ยกทัพกันมานั่นเป็นปุคลาธิสถาน คือสมมุติ เป็นตัวยักษ์ <coughs> มีมือพันมือขึ้นมา มันมีกับพันมือจริงแหละตรงนี้ที่เคยพบแล้ว ตรงที่เรา จะจิตจะหลุด พ้นไปจากขันธ์ห้าได้ที่เรียกว่าวิมุตติ ตรงนี้ นั่นบอกว่ายังเหลือแต่ที่ จิตนิดเดียว เท่านั้นที่รู้ มันเจ็บมันปวดทุกด้านทุกมุมมันไม่มีตรงไหนที่ว่ามันไม่เจ็บไม่ปวด แล้วก็มีความรู้สึกของที่จิตที่ว่า ไอ้คนตายนี่มันเป็นอย่างนี้ก่อนจะตาย ที่พระพุทธเจ้าสะดุ้งจากบัลลังก์ที่นั่งอยู่ เหยียดพระบาท คือเท้าข้างหนึ่งลงมาข้างล่าง ที่เขาปั้นพระไว้ บูชาก็เรียกปางสะดุ้งมาร นี่แหละต่อสู้กับทุกขเวทนา ทุกในครั้งสุดท้าย ที่จะหลุดพ้นจะวิมุตติ มันทุกข์ทั้งกายมันทุกข์ทั้งจิต เอาที่กายต่อสู้ได้ <coughs> ทุกข์ต่างๆที่เกิดเจ็บปวด ในท้องในไส้ตามข้อตามกระดูกตามตัวตามก้นอะไรก็ตาม หรือที่หัว ที่ศีรษะเรานั้น มันดังเปี้ยเปี้ย มันดังเหมือนกับเอาสายลวดที่ขึงไว้ข้างในดังนิ่งนิ่ง เครียด อันนี้คนที่สงสัยหรือคนที่กลัวกลัวตาย ไอ้ที่กลัวเจ็บก็คือกลัวตายนั่นเอง ไม่ใช่กลัวอะไรกลัวตาย ไอ้นี่ก็ผิด หลง ที่กลัวตายใครบ้างไม่ตายตายทั้งนั้น แต่เมื่อไรจะตายเท่านั้นเอง เราอย่าลืมไป ไตรลักษณ์ ไม่มีอะไรเที่ยง อย่าเอาสังขารไม่เที่ยง คราวนี้เมื่อสามารถต่อสู้กับทุกข์ที่กายได้ เอาแล้วแต่นี้มันเข้าจิตอีกแล้ว มันปรุงมันแต่งเรื่องราคะเรื่องโทสะ มันไปขุดไปค้นออกมาจากอดีต ที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับใครก็เอามาหมด หรือเคยรักเคยชอบเคยเป็นผัวเป็นเมียเคยเป็นคู่รักเคยแต่อดีตมันขุดมาหมด เท่าไรขุดมาไม่เหลือ ราคะ นี่ ถ้านอกจากนั้น ขณะที่นั่งบางครั้ง ก็เห็นนิมิตในด้านราคะ ด้านราคะที่สำคัญก็คือเรื่องเพศ เป็นเรื่องสำคัญ ผู้ปฏิบัติฝ่ายชายก็จะมองเห็นฝ่ายเพศตรงกันข้าม ไม่มีผ้านุ่งผ้าห่ม มารำมาฟ้อนอยู่ข้างหน้า ถึงอย่างนั้น ฝ่ายผู้หญิงก็เหมือนกันเห็นตรงกันข้ามอย่างนั้น นั่นพวกกวนราคะทั้งนั้น นิมิตที่เห็นทางรูป ถ้าเราจิตเราชนะแล้วมันก็ไม่มีความยินดีอะไร แต่ไม่จะไปโกรธมัน หรือไปลืมตาเสียพอเห็นอย่างนั้น อย่าลืมว่าจิตเราสลัดราคะไม่ได้ มันมาเรื่อย มาทางนั้นแล้วนอกจากนั้นมาทางนิมิตฝัน พอล้มตัวลองนอนพอเริ่มเข้ามาแล้ว ผู้หญิงก็ฝันเห็นผู้ชายมานอนด้วยผู้ชายก็นิมิตฝันผู้หญิงมานอนด้วยนั่นราคะทั้งสิ้น นี่ให้จำไว้ ถ้าใครหลุดใครพ้นแล้วจะไม่มีมาเลยตลอดกาล แล้วถึงจะเห็นด้วยตาธรรมดานี่ก็ไม่มี ที่จะน้อมเข้ามาเลยเห็นเป็นซากศพไปหมด สำหรับผู้ที่หลุดที่พ้นแล้ว เช่นสมมติว่าใครแก้ผ้ามาให้ดูนี่ ก็จะเห็นเป็นผีเน่าไปหมด ไม่เห็นเป็นอะไรไม่เห็นหน้าเสน่หาตรงไหน ไม่เห็นอย่างนั้น ไอ้นี่เป็นเรื่องจริง การปฏิบัติ เราต้องมีความอดทนอย่างพระพุทธเจ้า ตามใจจะทุกข์ที่กายตามใจจะทุกข์ที่จิตเราต้องไม่หวั่นไหว เราต้องต่อสู้ ต้องเพียรละ บังสกุลอยู่นั่น คือยอมชีวิตของเราเนี่ยว่า เราแค่ยอมตาย แค่ตาย แล้วถ้าใครปฏิบัติธรรมะนั่ง ต่อสู้กับทุกเวทนาจนตาย อย่าคิดเลยว่าจะไปลงอบายไม่มี ถ้าไม่ถึงพระนิพพานก็ไปพรหมโลกแล้วไม่ไปอีกหรอก ถ้ามันตายมันรู้ อย่าลืมมาทุกๆคน ตอนที่กายจะตายทุกสิ่งทุกอย่างมันดับหมด ทั้งทุกข์ทั้งสุขละ ดับแล้ว มันก็สำรวจทำความดีความชั่วในชาตินี้ทำอะไรมาบ้าง ทำหมด ออกมาหมดสิ่งเล็กน้อยที่ทำบาปเล็กน้อยก็ออกมาหมด สิ่งที่ทำดีเล็กน้อยมีเท่าไหร่ก็ออกขึ้นมาหมด ส่วนนาทีเดียวสองนาทีนั่นแหละ เห็นทั้งรูปทั้งจิตระลึกได้ที่เห็นรูปเรียกว่าที่เห็นรูปมันเรียกว่า สมาธินิมิต ไอ้ที่นึกขึ้นได้ จากการกระทำดีทำชั่วเรียกว่าคตินิมิต นิมิตทั้งสองอย่างนี้มันจะขึ้นมา ฝ่ายไหนน้ำหนักมากกว่าฝ่ายบาปมากกว่า หรือฝ่ายบุญมากกว่า ก็ ไปผุดไปเกิดฝ่ายนั้นก่อน ตามลำดับของกรรมที่กระทำ เช่นทุกข์ก็ไล่เลี่ยกันกับบุญ บุญไล่เลี่ยกับบาป แต่บุญมากกว่าตายก็ไปเกิดที่สุคติก่อน แต่เสวยผลของสุคติหมดสิ้นแล้ว บาปที่รองมานั่นแหละเป็นรับต่อไปชาติต่อไป เป็นอย่างนั้นตามลำดับ จนถึงการสุดท้ายยังแต่กรรมเล็กกรรมน้อยเช่นฆ่าสัตว์เล็กน้อยหรือทำผิดเล็กน้อย ที่เรียกว่าละอุกรรม จึงค่อยใช้ต่อไป ถ้ายังเกิดอยู่ ยังวนเวียนอยู่ในวัฏฏะสงสาร ก็จะต้องใช้หนี้ของกรรมอยู่ตลอดไป จะเป็นอโหสิกรรมได้ก็ต่อเมื่อว่าผู้หนึ่งผู้ใดจิตหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์ถึงพระนิพพานสมบูรณ์แล้ว เป็นอโหสิกรรม